มาแล้ว
อุ้ย
เอออุ้ยเฮ้ย
อุ้ย
<laughs> อุ้ยโต
เอาเฮ้ยทำไมหมวกหมวกทำไมเป็นหมวกวันนี้
เออแต่มันมันต้อง
เฮ้ยแต่สีเปลี่ยนเอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลดล็อกไงมันต้องปลดล็อกก่อนอ่าเราต้องทักทายก่อนนะฮะโดยการเปิด
เปลี่ยนสีตัวละครได้
เดี๋ยว
รายการนั่นก็คือ ผม คิว Star Gamer นะครับตอนนี้ก็อยู่กับ
เอ็มเคทีทีวีครับ
ใครเอ่ยแนะนำตัวกันเองนะกูไปละไม่อยู่แล้ว
เอ็ม เค ที ที วี ครับ
ไปด้วยคุณ
อ้าวทิ้งเพื่อนเลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวรอเบนบ้างอีก Rocket Man
ที่มันเป็นภาพสองดีก่อนๆอ่ะเออที่มันที่มันยิงเลเซอร์อะ
วิ่งได้แบบเดียว เดี๋ยววิ่งกดวิ่งได้เหรอ
เฮ้ยดูด้านหลังด้วยดิ
ด้านหลังด้านหลังเออเดี๋ยวเฝ้าให้เดี๋ยวเฝ้าให้ด้านหลังเออ
เออด้านหลังใครไปด้านหน้านะฮะใครจะไปด้านหน้าเรายกมือคืน
คีราดิคีราตากล้องไปด้านหน้าดิ
อ้าวกำอ้าวตากล้องแล้วไงฮะตากล้องก็มีสิทธิ์กลัว
มาถ่าย
เรา
เอ้ยคาตะนี่ไงเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยคาตะ
นะ โหวาร์ปไปวาร์ปมาใครจะเตะ
เฮ้ยอย่าแตกหมูอย่าแตกหมู
เอาตาย
ตกคนเลย
อ้าวโหแม่งตายหมดเลยเหรอ แม่งทิ้งกูไอเยดโด ทิ้งกูไอโดรีบเข้ามาเดี๋ยวนี้เข้ามา รีบเข้ามาเข้ามารีบมารีบรีบมาไอสัตว์ไปเจอที่ด้านล่างสุดด้านล่างสุดของแมป
เร็วๆเออ
ไปด้านล่างสุดของแมปนัดหมายกันแล้ว ตอนนี้อยู่จุดเกิด
โอเคกำลังมามาแล้วมาแล้วด้านล่างสุดของแมป
สุดของแมปใช่ไหม น่าจะเป็นเขา
เป็นเขาเป็นเขา ทำไมมองเห็นแล้วไม่ชัดเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอ
ไป อุ้ยอุ้ย
โอ้
เฮ้ย
อู้
โหม่วงม่วงม่วง
โอ้โหม่วง
สีม่วง
อยู่นี่อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เบนซ์เกิดมาตายน่าสงสารมาก
โช
เฮ้ยเบนซ์เกิด
เป็นเป็นวิ่งวิ่งวิ่งเป็นเป็นวิ่ง
ไป วิ่งดิรออะไรวิ่งดิวิ่ง โอ้ยังจะไปมองมันอีก
ไม่ไปมันแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอตัดตัดเล็บแป๊บนึง
มาแล้วมาแล้ว
มาอยู่นี้
เล็บนิ้วก้อยนี่มันแบบ คือไม่ต้องตัดละ
มันต้องตามมา
มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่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 ตามมันไม่ตามแล้วมันไม่ตามแล้ว
หายหมดเลย
หายไปไหนเฮ้ยไปรับเบนซ์ก่อนเฮ้ยเบนซ์เบนซ์เบนซ์มานี่เบนซ์ มานี่บอกเลยว่าตัวนี้มันฉลาดตัวนี้มันฉลาดเห็นไหมมันหนีไปแล้วตอนนี้มานี่มานี่
อย่าอย่ามาตอน
เฮ้ยฟันฟ้าปกด้านหลัง
หลังหลังหลังวิ่งวิ่งวิ่งเบนซ์วิ่งเลยวิ่งวิ่ง หลังหลังมาดิกูเริ่มกูเริ่มไม่
หยุด กรีดเถอะไม่อยากฟัง
กูเริ่มไม่ตกใจแล้วตอนนี้หลังๆมา
อือ
อ่ารอรอรอครับรอ
ถ้าเล่นสามดี ตกแน่นอน
ผมเบนซ์วิ่งดีครับรออะไรอ้าวตายเลยเห็นไหมมันรอจะได้
วิ่งแบบอยู่ดีก็วิ่ง มันวิ่งแล้วก็หยุดอ่ะ
เอิมอยู่ด้านบนบนอ่ะอยู่ด้านบนบน
นะ
ไปบนไปบนไปตามเส้นทางอ่ะไปตามเส้นทางถ้าเจอผีก็ออกนอกเส้นทางแม่งเลย
เออแต่แต่แนะนำว่าต้องขึ้นบน
<laughs> ง่ายดิเฮ้ยบ้าน เฮ้ยบ้าน เฮ้ยนี่ไงทางเข้าทางเข้า
ใครเข้าเอ้ยเดี๋ยวเราเข้าเดี๋ยวเราเข้าเดี๋ยวเราเข้า
อูยโด อูทางเข้า
เฮ้ย ไม่ใช่ว่ามันมันดักหน้าประตูนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อย่านะอย่า
เดินก่อนแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยไม่มีคัตตาร์ดเหรอ
ไอ้เหี้ย
คัตตาร์ดไม่มีเหรอ
เอาแล้วไงมึง
สึกตอนนี้ ฉันหลงทาง
เอาแล้วไงมึง
เอาลงทาง มาแล้วมาแล้ว
ตกใจเสียงกีฬากรีดเนี่ยแหละ
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
กูตกใจ เอาเบนฮัลโหล
ไม่อยู่เลย เอาอยู่นี่เป็นอยู่นี่
เบนวิ่งดิอย่ารอพี่
วิ่ง เห็นผีอย่าหยุดวิ่ง
เห็นผีแล้วอย่าหยุดวิ่งแม่งมาตอนไหนไม่รู้เลยนี่
ชีวิตแค่ดวงตา มันฉลาดแท้ว่าเรามาบ้าน
เฮ้ยมันฉลาดจริงๆแม่งไม่เหมือนไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยอ่ะ กูกูหมุนเป็น potato เลยเอาหมุนไปช้าเลยเอา
อ่าอ่าอ่า
กูหมุนเป็น potato เลยนะนี่นี่นี่
เอ้ยเจอคาตาเจอคาตา
อ่ะเก็บดีครับรออะไรเดี๋ยว
เจอคาตาเก็บละเก็บละเออ
ขอให้เก็บไปเรื่อยๆจน
เดี๋ยวหาหาก่อน สองไฟฉายหาก่อนแป๊บนึงเปลี่ยนด่านเถอะเรามาด่านนี้มันคลาสสิกเกินไป
ร้ายมาก
โอ้โห
เฮ้ยทำไม
เออ
ทำไมแมปมันมืดมืด
โอ้ยโด
ทำไมแมปมันมืดอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ด่านอะไรวะ
มีเสียงด้วยเดี๋ยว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 มีเหมือนมีเสียงเสียงคนกรีดไกล
ทำไมด่านมันมีติดติดขัดขัดเต็มไปหมดเลย รู้แล้วทำไมต้องเป็นตัวละครสีดำเพราะอย่างนี้นี่เอง
โดต้องเดินก่อน มองด้านหลังด้วยเออเดี๋ยวกูดูหลังให้
ๆนะ
ดูข้างๆเลย
ข้างๆไม่มีมีแต่ให้ดู เด้ยสองไฟฉายด้านหน้าดิ
อ่าสองประชาด้านหน้า
โหแม่งทางโล่งว่ะ
ไม่ใช่ว่ามันมันวิ่งมาวืดอื้อหือ
เว้ยกูตายคนแรกยืนอยู่หน้า เฮ้ยด
อ่ะเดี๋ยวนำให้อ่ะ มา
เอาเฮีย
มาเลย มันมีจุดหมายไหมเนี่ย
ไอ้เฮียแม่งไอ้เฮีย เฮียสุดๆทางตันว่ะ
ตันเหรอเรายังเดินต่อได้เลย
ำอันเหรอ แต่มันไปฉายไม่
โอ้โหมันจะทิ้งดี
อ๋อ
เฮ้ยใครนำวะ
เรา
เรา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 นำ นำมาไกลแล้วเนี่ย
ไกลมากอะ
อย่ามาดักหน้าตูนะ <laughs> อย่า
อ้าวเฮียหลุด
อ่า
เอา
อะไรวะ
เอาหลุด
หลุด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 
เอา
อุ้ยอุ้ย
เอาต้อง
อ้าว
อุ้ยใครจะเตะใครเตะ
หูสองคน
สร้างแล้วกูสร้างแล้วมาดิครับ
อืม มาแล้วครับโอ้โหแสงไฟ
มาแล้วครับ โอ้
อุ้ย
โอ้นี่มันด่าน
โอ้
สว่างมาก
spaceship ใช่ไหม
ไม่รู้ว่ะแม่งถ้าไอตัวสีแดงเฮ้ยไม่ใช่เดสเปซลาร์มึงอะตัวแดงอะเป็นเพื่อนมันอะ
เฮ้ย เอา เอาเป็นเพื่อนอะไรไม่รู้จัก
เอาก็ไปดิเอาเบนรอด้วย
อ่ะได้เอาเอาไปไหน สรุปจะไปทางไหน
ไปไหนล่ะ
ขวาขวาซ้ายไทยดีขวาร้ายซ้ายดีตรงไปก็สวรรค์ลงข้างล่างนรก
ไปไหนฮะ
อ่ะ
หนึ่งอ่าเลขถึงสิบเจ็ดถ้าถ้าไฟฉายชี้ไปทางไหนก็ต้องไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดด้านบน
ไอเชื่อมันมาตอนปี อือหือตามมาสิครับ
ไปเราจะติดชีวิตนะครับ
ติดตาม
โอ้ขวาร้ายซ้ายดีเฮ้ยซ้ายซ้ายมือซ้ายมือวิ่งไป
เฮ้ย เอาละ
อืมอืม
เฮ้ยซ้ายมือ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 วิ่ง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 
อืม อืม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  รออะไรรอเลยวิ่งดิพี่รอ
วิ่งวิ่งไปดูดูดู
อืมอืมลูฟี่ลูฟี่เกียร์หมาเกียร์หมา
ไป ซ้ายซ้ายมือซ้ายมือซ้ายดีซ้ายดีซ้ายดีเฮ้ยเลือด
ตัด
อุ้ย
โดเลือด
เวลาอ้วกแตกเลย
โอ้ยิ่งไปยิ่งมีเลือด เฮ้ยคัสตาร์ดเฮ้ยมีรอยยิ้มด้วยไงนี่นี่นี่โอ้ยมันเป็นลูกศรอะ เป็นไพ่โพแดง
เฮ้ยคาตัด
เดินก่อนเดินก่อน
อ๋อ เหลืออีกสี่อัน
นี่กี่อันอ่ะ
อือหือเกิดอะไรขึ้น
ขวาขวาวิ่งวิ่งลงไปลงไปอย่าเพิ่งไปห้องอย่าเพิ่งไปห้องวิ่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 งขบวนวิ่งขบวนขบวนวิ่งห้องวิ่งทางตันไอ้เยดโด
บอกแล้วว่ายังไม่เห็นอยู่
หรือเปล่าวะทางตันหรือเปล่าวะ
เอาครับ
โอ้ยแม่งเลือด
ไม่ตันไม่ตัน
ไอ้เหี้ยอย่าทางตันอย่าทางตันเลี้ยวขวามึงไม่ทาง โอ้โหเลือดเหี้ยเยดโด เฮ้ยเฝ้าไว้เฝ้าไว้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเฝ้าให้ มาแล้ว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 เฮ้ด่านนี้ไม่ง่ายว่ะเฮ้ยไง แหม่มันเดินไอ้เหี้ยเลย ไม่ได้เดียไปเร็ว
เฮ้ยเมื่อกี้คิดว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยตามลูกศรไปตามลูกศรไป
อะไร วอต
โอ้เฮ้ยได้ ต้องตาย ได้ D I D E
ถ้าไม่อยากตายอ่ะ
ได้ต้องตาย
ไม่ตายเว้ย
ทางลง
สวนเลยไม่ตาย ไม่เห็นอะไรเลย
นี่มัน
มาถึงก็เจอเลือดเลย
เฮ้ย นี่มันคืออะไร
เฮ้ยทำไมเราไม่เห็นแมปเลยอ่ะไม่เห็นเลือดเลยด้วย
ขวาไล่ไปดี ขวาไล่ไปดีเออ
เห็นเห็นเห็นคนไหมล่ะ เห็นพวกเราไหมล่ะใครจะเตะ
เห็นเห็นแต่คนเล่นแต่ไม่เห็นแมปเลยไปไหนไม่ถูก
โอ้ยเฮียแม่ง นี่มันโรงเรียนร้างหรือไงฮะ
เจอเจอพายแล้ว เจอพายแล้วเก็บเลย
เจอพายปุ๊บก็ต้องมันต้องแถมผีมา
โรงเรียนร้างหรือไงฮะ แม่งโรงเรียนร้างชัวร์เลยแบบนี้
กูเริ่มเริ่มเดี๋ยวเราดูข้างหลังให้แล้วกัน
อ้าว
อ่ะไอ้คีรานำดิคีรานำเราไม่เห็นแมปอันนี้เราไม่เห็นแมป
ใครจะเตะน้ำดิ
เราไม่เห็นแมปเลยเราไปไหนไม่ถูก
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ เดี๋ยวดีเจนไม่ใช่ไม่ใช่ผีผีอะไรวะผีอะไรโอ้โห
โอ้
โอ้
นี่มันนี่มันซอมบี้ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยนี่มันผีอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ
ผีอะไรเนี่ย
ชนะเฉยเลย
สันนี่ว่านี่มันเจสันเอ้ยไม่ใช่เอเลย
ไม่ใช่เจสันไมเคิลแจ็คสันเอ้ยไม่ใช่ผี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 อะไรผีอะไรเฮ้ย
เอเลย เจ เจฟเจฟเจฟ
โอ้โห
เจฟ
อืม
เจฟ the Ripper หรือเปล่า
เฮ้ยนี่มันเจฟนี่มันเจฟนี่มันเจฟเจฟ
เจฟเจฟเจฟ the killer
เจฟเจฟ killer เออนี่แหละนี่แหละไอ้เจฟ
เออ เจฟ
เออ
หลุดเหรอนึกว่าโดนโดนโดนเจฟแม่งฉีกปากไปแล้วเนี่ย ไปไปวิ่งลงล่างวิ่งลงล่างวิ่งลงล่าง
โชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้วิ่งไปทางไหนกัน
เอ้าเฮียไม่ตามมาแล้ว หูแม่งตัวนี้ฉลาดว่ะไอชิบหายเอาแล้วไงใครจะเตะ
เอาชิบหายแล้ว
ทำไม
มันหายไปแล้ว
ฉลาดกว่าผีตัวอื่นเหรอ
ไอชิบหาย ไปรับเบนซ์เถอะ
นี่อยู่คนเดียวด้วย
หาคัสตาร์เสร็จปุ๊บมันก็มาเลยเฮ้ยโอ้
ตอนนี้เราอยู่จุดเกิดนะฮะ
กำลังลงไปเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วจุดเกิดจุดเกิดเบนซ์
ผู้ใหญ่เขาบอกว่าเสร็จแล้วเราเฮ้ยตกใจที่ละ
นี่ไงเจอแล้ว
ตัวกูไม่กลัวกลัวคิดละ
กูกำลังพลาดเลย
เฮ้ยแต่ว่าสีแดงนี่คืออะไรหรอ
มันเหมือนเป็นห้องมั้งบอกว่าจุดอะไร
ไม่ไม่มันอาจเป็นเป็นเป็นผีที่ไม่สามารถเข้ามาได้หรอหรือว่ายังไงวะ
เป็นเหมือนจุดเกิดบอกมาบอกจุดเกิด เออผีเข้าไม่ได้เออมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนวะ
มันมาแล้ว
ไหน
หัวมันเดินเข้าไปหาดิ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่นี่เนี่ย
เก้าอี้
อืมดูมันอยู่นี่
อ๋อนี่ไงแม่งอยู่โหโห อยู่บนอยู่บนชั้นวางหนังสือ
ไหน โอ้เห็นแล้ว
<laughs> มันมันสกายวอล์ก
โชคดีมั้งเมื่อกี้มันไม่ไม่กระโดดมันก็กัดคอกู
อุ้ยดีแล้วเบนซ์แม่งโชคดี เฮ้ยตัวนี้แม่งไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ย
ฉลาดเว้ยมันฉลาดเงี้ย
เอาเรื่องเอาเรื่อง
มันเรียนคณิต
อุ้ยเสียงเสียง
วิ่งกันแล้วกัน
มา
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ มันดุมันดุ
มันไม่ได้ขู่อันนี้เป็นเสียงเอฟเฟกต์ของในห้องแล้วในโรงเรียนแล้ว อืมไม่ใช่นี่เจฟ the Killer นี่เจฟ the Killer ไม่ใช่จูออน
โอ้แม่งนี่มันที่ไหนวะเนี่ยโอ้ยมีหนังสือด้วยเฮ้ยทางตันนะเนี่ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยคัตตาร์ดคัตตาร์ดคัตตาร์ดเวฟ
ทางตันนี่ชิบหายเลยรีบๆเก็บแล้วรีบๆไปเถอะ มันเขียนว่าอะไรวะ
ว้า
มันมาแล้ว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 มันมาโอ้โหไล่ตูมันไล่ตู
ว้ายตกใจหมดไอ้เหี้ย
<laughs> มันไล่ตู
อุ้ยเออตาย
ตายแล้ว
อย่าตามพี่มาน้อง
เอาวิ่งทางตัน
เฮ้ยนี่โอ้โหจุดสีขีดสีแดง
กระต่าย
เฮ้ย
เป็นจุดจุดที่มันไม่สามารถมาได้นะแล้วแล้ว แล้วไอ้ที่จูออนมันมาเกิดจุดเกิดเรามามันได้เพราะอะไร สีแดงเนี่ย
มันอยู่บนหลังคาหรือเปล่า เฮ้ยแต่ดันนี้เห็นเห็นชัดดีนะ
เฮ้ยเห็นชัดดี
เดี๋ยวเดี๋ยว มันสว่างอ่ะ
เฮ้ย
เราไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ความมืด
ด่านนี้มันคุ้นๆนะ
วิ่งมานี่รู้เลยนะ
ใครจะเตะ
เห็นแต่ความมืด
ด่านนี้มันคุ้นๆนะใครจะเตะ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เราสว่าง
มันมืด
เฮ้ยแต่ว่าด่านนี้มันคุ้นๆนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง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 ข้างบนข้างบน
อืม
เจอตัวอะไรตัวอะไร
ตัวอะไรเมื่อกี้
ไอตัวรวมไอตัวรวมร่าง
หนึ่ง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 
ตัวฟิวชั่นเปล่าตัวฟิวชั่นเปล่า
หนึ่งแดง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามันเดินตอนนี้มันไม่เห็นตอนนี้มันเห็นมันเดินอยู่มันเดินอยู่มันไม่เห็นมันไม่เห็น
นั่นแหละมันมันวิ่งมาแล้ว
ไม่เห็นขอให้จริงตาม
ด่านครอบครัวครอบครัวเซนดี้หรือเปล่าเนี่ย
ครอบครัวเซนดี้เหรอ มัน
คุ้นๆเลยด่านนี้แม่ง
อือหือใครเป็นคน
เดิน อ้อม
ขวาขวานี่เจอแล้วต้องไปซ้ายหรือบนดี
ไหม
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะมาได้ไหมถ้าขีดแดงนี้ถ้ามันเจอขีดแดงนี้มันมาไหม
อืมมามามันมา แบบไอไอไอผีผีนั่นเนี่ยโรงเรียนอ่ะมันทะลุมาเลยทะลุสีแดงมาเลย
รู้ไงกูกูเห็นแม่งมันอยู่อยู่อยู่ตู้เสื้อผ้า ไปซ้ายก่อนใช่ไหม
มันทะลุ
แต่เจอทางตันนี้ตายยกแก๊งเลยเนี่ย
กระจายหมู่ทีครับ เออเขาเรียกว่ารหัสฉุกเฉิน <laughs> รหัสฉุกเฉิน เลขแดงเลขแดงเขาเรียกกัน อุ้ยแม่ง ทางตันว่ะ เล่นแบบนี้มันจะไปเจอคาสตาร์ดได้ไงวะเนี่ยวิ่งไง
รู้สึกเราเก็บไปสองอันละ ไปสามอันละ
อืม
เจออีกอันนึงนะ
ขยะเตะแม่งติดมุมว่ะ เดินขึ้นไปบนสุดแล้วก็เลี้ยวขวาเออ
อืม มองไม่เห็นแมปเลยไปไหนไม่ได้ เออ
แล้วสว่างวาบเลย โชคดีที่มันลื่น
เกมบั๊กหรือเปล่าขยะเตะมองไม่เห็นคือมันมืด
มันบั๊กได้มันบั๊กได้ดีมากออกแล้วเข้าใหม่มันยังเป็นเลย
ติดเครื่องเหมือน
ยังได้ยินเสียงนะ ยังได้ยินเสียงนะ
เฮ้ยเจ๊ เฮ้ยกีฬาทางตันว่ะ
เออ
ทางตัน เก็บดิรออะไร เก็บแล้วแม่งรีบวิ่งออกเถอะ เว้ย
เฮ้ยอะไรผ่านมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โห
ซอมบี้นี่มันซอมบี้
ซอมบี้เหรอ
เฮ้ยกี่ตัว
เออนี่ซอมบี้นี่ซอมบี้
มีผีกี่ตัวเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
จะตามมา
โอ้แม่งวิ่งไม่เลิกอ่ะไอ้เหี้ย
มันเร็วด้วยไม่ได้อะไรหรอกมันเร็ว
เฮ้ยอีกชิ้นหนึ่ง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  เอโดกูได้ยินเสียงจิ้งหรีดอีกแล้ว
อุ้ยสองตัวเลย
กูได้ยินเสียงจิ้งจิ้งจกอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อีกตัวหนึ่งโอ้โหด้านขวามุมซ้ายมือ
กีฬาสองตัวเลย ค่ะ กี่ตัวกีฬาสี่ตัวเลยฮะ
อื้อหือ
ตามล่ากูด้วยอ่ะโอ้ ตามล่า
สามตัวนี่มัน family
ตาม
ไอ้เหี้ยแม่งเสียง
ไม่ใช่หรือ
เสียงโคตรอันนี้เลยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอ่าพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับกับ Slendytubbies ภาคสามนะครับอ่าเวอร์ชัน Demo นะฮะอ่าสวัสดีครับบ๊ายบาย อ่าแล้วดีไวโอเลต โคตรตื่นเต้นอะเหี้ยไปเป็นกลุ่ม <laughs> โคตรตื่นเต้นแม่งไปเป็นกลุ่ม
มันไม่ได้มันไม่ได้ตรงนี้อ่ะเออถ้าเกิดมันมาตั้งแต่ตอนตอนเล็กๆนี่จะเห็นบ้างนะ
เฮ้ยแม่งไปเป็นกลุ่มแม่งโคตรตื่นเต้นนะดูดิ
ไปเสียงมาแล้ว
โคตรตื่นเต้นเนี่ย
ตอนนี้ก็เหมือน
ชอบ
มันมา
ที่
มากเลย
ชอบ
ขนาดจิต
แบบนี้เล่นแบบนี้ชอบมากเลย
ไปเยอะๆใช่ไหม
เออ
สีแดงสีส้ม
เฮ้ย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 
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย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 อยู่นี่อยู่นี่ โอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้ไอ้ชิบหายวิ่งดิ
โอ้ โอ้ นี่ทางนี้ไอ้เวนไปเลย